Yourself and rise, rise, make them remember you.
โยสวัสดีชาววัยรุ่นนินจาทุกคนด้วยนะครับผมวันนี้ก็อยู่กับช่อง เก้าสองเก้าแปด Channel part ของเราในวันนี้นะครับผมเราจะมาพูดคุยกันเกี่ยวกับคาชินโคจิหรือว่าร่างโคลนของจิไรยะนั่นเองหลังจากที่เขาเนี่ยห่างหายจากวงการบันเทิงไปนานนะครับเพราะว่าโดนอินชิกิเนี่ยเล่นงานสล่อแร่เลยนะครับวันนี้เนี่ยเดี๋ยวเราจะมาพูดคุยเกี่ยวกับเขากันว่าเขาเนี่ยมีโอกาสกลับมาหรือเปล่านะครับผมแต่ก่อนอื่นเลยเนี่ยอย่าลืมกดไลค์ Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมนั้นทำคลิปต่อไปด้วยนะครับผมแล้วก็ถ้ากดกันแล้วเนี่ยเราก็ต้องขอเตือนกันไว้ทุกคลิปเลยนะว่าคลิปของช่องเราเนี่ยทำเพื่อความบันเทิงแล้วก็ความสนุกสนานเท่านั้นนะครับผมสาเหตุที่ต้องเตือนทุกคลิปแบบนี้เนี่ยก็เผื่อคนที่เขาเข้ามาดูใหม่เนี่ยเขายังไม่เข้าใจกฎของช่องเราเนี่ยก็จะได้เรียนรู้ไปพร้อมๆกันนะครับผมก็ถ้าพร้อมกันแล้วเนี่ยเดี๋ยวไปดูในเนื้อหาคลิปของเราในวันนี้กันได้เลยนะครับผมก็อย่างที่ผมได้เกริ่นไปเมื่อตอนต้นคลิปนะครับว่าเราเนี่ยจะมาทำเกี่ยวกับคาชินโคจิซึ่งตอนแรกๆเนี่ยตัวของโคจิออกมาเนี่ยก็ถือว่าเซอร์ไพรส์เลยนะเพราะว่าหลายๆคนเนี่ยก็ต่างเดากันต่างๆนานาเลยนะครับว่าตัวของโคจิเนี่ยคือจิไรยะที่ยังไม่ตายหรือเปล่าหรือว่าเป็นร่างโคลนของจิไรยะหรือเปล่าซึ่งก็ได้มีการเปิดเผยออกมาแล้วนะครับว่าตัวของคาชินโคจิเนี่ยเป็นร่างโคลนของจิไรยะนั่นเองนะครับผมซึ่งจากสไตล์การต่อสู้หรือว่าวิชานินจานะครับตัวของโคจิเนี่ยก็ใช้ในรูปแบบที่ใกล้เคียงกับจิไรยะมากซึ่งหลายคนเนี่ยก็คงที่จะเดาถูกนะครับว่าตัวของเขาเนี่ยเป็นใครมาตั้งแต่แรกๆแล้วตั้งแต่ตอนที่เขาเปิดตัวมาแล้วนะครับเพราะว่าตอนเปิดตัวมาเนี่ยก็เปิดมาด้วยกระสุนวงจักรนะครับผมซึ่งมันก็ไม่น่าที่จะเป็นคนอื่นได้นะครับเพราะว่าด้วยทรงผมของพี่แกแล้วเนี่ยค่อนข้างที่จะเหมือนจิไรยะมากนะครับผมโดยเฉพาะสีผมนะครับผมของเขาเนี่ยก็เป็นสีขาวนั่นเองซึ่งหลายๆคนเนี่ยคงจะเดาถูกกันอย่าง ร้อยเปอร์เซ็นต์ แน่นอนนะครับว่าตัวของเขาเนี่ยคือหนึ่งเลยไม่ใช่จิไรยะก็ต้องเป็นร่างโคลนแน่นอนนะครับเพราะว่าไม่ว่าจะเป็นกระสุนวงจักรหรือว่าวิชากบนะครับผมก็เหมือนกับจิไรยะมากๆซึ่งมันก็เป็นความจริงนะครับเพราะว่าหลังจากที่ตัวของคาชินโคจิเนี่ยได้กลับเข้าไปในกลุ่มคาระแล้วนะครับผมแล้วก็ได้มีการไปสู้กับอินทิกิซึ่งตอนนั้นเนี่ยยังอยู่ในร่างของจิเกนอยู่นะครับผมตัวของคาชินโคจิเนี่ยก็ได้โชว์ฝีมือของเขาเนี่ยออกมาให้เราได้ดูบ้างเป็นบางส่วนแล้วนะครับผมก็ถือว่าเป็นฝีมือที่ค่อนข้างที่จะแข็งแกร่งเลยทีเดียวเพราะเขาเนี่ยสามารถที่จะบังคับอินทิกิเนี่ยให้กลับมาเกิดในร่างของจิเกนได้นั่นเองนะครับผมซึ่งถ้าใครได้ดูช่องเรามาโดยตลอดเนี่ยเราก็จะพูดอยู่เรื่อยๆนะครับว่าตัวของจิเกนเนี่ยเป็นภาชนะที่ไม่สมบูรณ์แบบนะครับเพราะว่าตัวของจิเกนเองเดิมทีเขาเป็นเหมือนพระมาก่อนนะครับผมซึ่งเป็นมนุษย์ธรรมดา ไม่ได้มีพลังจักระหรือว่าไม่ได้มีความแข็งแกร่งอะไรเลยนะครับผมซึ่งก็พูดง่ายๆก็คือเป็นมนุษย์ปกติ ซึ่งจิเกนเองเนี่ยก็โดนอินชิกิจับมาเป็นภาชนะ เพราะว่ามันเลือกไม่ได้นะครับเพราะว่าอินชิกิตอนนั้นเนี่ยโดนคางูยะเล่นมาซะแบบล่อแร่เลยทีเดียว ซึ่งตรงนั้นเนี่ยใครก็เอาไปก่อนไม่งั้นตายแน่นะครับจริงๆเนี่ยถ้าตรงนั้นเนี่ยไม่ใช่จิเกนเป็นสิงสาราสัตว์รับรองอินชิกิเนี่ยมันก็เข้าไปอยู่นะครับเพราะว่าเอาชีวิตตัวเองไว้ก่อนไม่รู้ว่าจะตายเมื่อไหร่ถ้าอยู่ในสภาพแบบนั้นนะครับผมก็พอดีเลยประจวบเหมาะจิเกนมาพอดีเห็นจิเกนพอดีก็เข้าไปอยู่ในรูหูของจิเกนด้วยนะครับผมซึ่งที่มันก็มีตั้งเยอะตั้งแยะนะครับผมไม่ว่าจะเป็นซอกเล็บซอกแขนอะไรก็เข้าไปอยู่อันนี้มันเข้าไปอยู่ในรูหู แล้วก็ค่อยๆแบบว่าพัฒนาขึ้นเรื่อยๆ แล้วก็ลามไปควบคุมแกนสมองของจิเกนนั่นเองนะครับผมซึ่งจริงๆเนี่ยถ้าตอนนั้นเนี่ยจิเกนรู้สึกคันหูและใช้ไม้แคะหูแคะออกมาเนี่ยรับรองได้นะครับว่าตัวของอินจิกิเนี่ยตายแบบอนาถมากนะครับผมรับรองได้เลยว่าขึ้นประวัติศาสตร์ของโอซึสกิแน่ๆเลยว่าอินจิกิโอซึสกิตายด้วยไม้แคะหูนะครับผมซึ่งมันก็ทุเรศมากถ้าเป็นแบบนั้นนะครับผมมันก็เลยต้องรีบไหลขึ้นไปแกนสมองก่อนเลยนะครับผมแต่จริงๆพื้นที่ในตัวเนี่ยเยอะแยะนะไม่ว่าจะเป็นบนผมก็ได้นะครับผมแต่ตรงนั้นเนี่ยมันก็เสี่ยงเกินไปนะที่จะโดนปัดลงมาจากหัวนะครับผมก็เลยเอาแบบที่ลับๆไว้ก่อนนะครับผมแล้วก็พอหลังจากที่ได้ควบคุมร่างของจิเกนปุ๊บเนี่ยเขาก็ค่อยๆฝังอักขระคามะไว้ที่หลังนะครับเพราะว่าตอนนั้นยังไม่มีพลังนะครับผมซึ่งคาชินโคจิเนี่ยก็รู้ในเรื่องนี้ดีนะครับผมเขาก็เลยบังคับให้อินทิกิเนี่ยเกิดขึ้นมาในร่างของจิเกนนะครับผมที่เป็นร่างที่ไม่สมบูรณ์แบบนะครับผมโดยการต่อสู้ครั้งนั้นเนี่ยตัวของคาชินโคจิเนี่ยก็งัดวิชาต่างๆนะครับผมซึ่งคล้ายกับจิไรยะเนี่ยออกมาสู้ทั้งนั้นเลยไม่ว่าจะเป็นเส้นผมราชสีห์นะครับผมหรือว่าหนามผมอะไรทำนองนี้นะครับผมน้ำมันกบยังมีเลย แต่มันก็ไม่ได้ผลนะครับเพราะว่าจักระหรือว่าพลังที่สร้างมาโดยจักระของมนุษย์เนี่ยจะไม่สามารถทำอะไรอินชิกิแล้วก็จิเกนได้นะครับเพราะว่าพวกเขาทั้งสองคนเนี่ยสามารถใช้อักขระคามะเนี่ยดูดได้หรือว่าพลังของอินจิกิเองที่สามารถย่อขนาดพวกมันได้นั่นเองนะครับผมมันก็เลยไม่สามารถใช้กับพวกนั้นได้ แต่คาชินโคจิเนี่ยเขาก็มีแผนสำรองอยู่นะครับเพราะว่าตอนที่เขาอยู่ในกลุ่มคาระเนี่ยเขาก็ไม่ได้อยู่แบบเปล่าประโยชน์นะเขาก็คอยสืบพลังของพวกอินจิกิหรือว่าจิเกนด้วยนะครับผมโดยการที่เขาเนี่ยรู้นะครับว่าไอ้พวกนี้มันแพ้พลังจากธรรมชาตินะครับผมซึ่งถ้าจะยกตัวอย่างเนี่ยตอนนี้เนี่ยเหมือนตัวของคาชินโคจิเนี่ยสวมบทเป็นโคนันเลยนะที่ตอนนั้นเนี่ยโคนันสู้กับโทบิหรือว่าโอบิโตะเนี่ยเขาก็บอกนะครับว่าเขาไม่ได้อยู่ในแสงอุตสาแบบเปล่าประโยชน์นะเขาก็มีการสังเกตพลังของโทบิหรือว่าโอบิโตะด้วยว่าพลังของโอบิโตะเนี่ยมีการทำงานยังไงมีการใช้แบบไหนนะครับผมซึ่งคาชินโคจิเองเนี่ยเขาก็อยู่ในทำนองนี้เลยนะครับผมก็คือไม่ได้อยู่ในกลุ่มคาระแบบเปล่าประโยชน์นะครับผมมีการสืบพลังของจิเกนว่าพลังของจิเกนเนี่ยใช้ในรูปแบบไหนและทำอะไรได้บ้างนะครับผมแต่มันมาผิดคาดตรงที่ว่า ตอนอินชิกิเกิดขึ้นมาเนี่ยไอพลังที่เขารู้เนี่ยอินชิกิสามารถใช้ได้เร็วกว่าจิเกนแล้วก็เฉียบคมกว่าจิเกนเยอะเลยนะครับมันก็เลยทำให้คาชินโคจิในตอนนั้นเนี่ยโดนเล่นงานไปแบบง่ายดายซะเหลือเกินนะครับผมและหลังจากนั้นเนี่ยเขาก็หนีไปซึ่งผมก็เลยมองว่าเขาเนี่ยน่าจะมีโอกาสมาช่วยนารูโตะซาสึเกะโบรูโตะในศึกครั้งนี้ด้วยนะครับเพราะว่าพวกนารูโตะกับซาสึเกะเองเนี่ยเขาก็รู้นะว่าตัวของอินชิกิเนี่ยแพ้พลังจากธรรมชาติเพราะว่าในตอนที่คาชินโคจิสู้กับอินชิกิเนี่ยตัวของโบรูโตะหรือว่าพวกนารูโตะเองเนี่ยเขาก็ดูในมอนิเตอร์ที่ไอ้กบของคาชินโคจิเนี่ยมันฉายอยู่นะครับผมแต่เขาไม่สามารถที่จะเรียกมาได้เพราะว่าเขาไม่ได้เตรียมการไว้ก่อนนะครับผมแต่คาชินโคจิเนี่ยเขาได้มีการเตรียมการไว้แล้วนะครับผมผมเลยมองว่าเขาเนี่ยน่าจะมีโอกาสบุกมาช่วยพวกนารูโตะนั่นเองนะครับผมบวกกับว่าเป็นการย้อนวันวานระหว่างนารูโตะและก็อาจารย์ตัวเองด้วยถึงแม้ว่าจะไม่ใช่จิไรยะแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็ตามนะครับผมก็อาจจะสัก แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับเพราะว่าแค่รูปร่างหน้าตาไม่เหมือนนะครับผมแต่ส่วนพลังและความรู้สึกเนี่ยนารูโตะก็ยังมีให้เหมือนเดิมนะครับเพราะว่าตอนที่ดูในมอนิเตอร์เนี่ยนารูโตะเองเขาก็ยังบอกนะครับว่าเขาเนี่ยมีความรู้สึกเป็นห่วงคาชินโคจิยังไงก็ไม่รู้มันเหมือนกับเป็นห่วงอาจารย์ตัวเองหรือว่ามันเป็นเหมือนความรู้สึกเก่าๆที่คอยเป็นห่วงจิไรยะนั่นเองนะครับผมมันก็อาจจะเป็นฉากอีกหนึ่งฉากที่ดีเลยถ้าอาจารย์เนี่ยเขาเอามาในตอนหน้านั่นก็คือตอนที่ห้าสิบสามนั่นเองนะครับเพราะว่าบทของคาชินโคจิเนี่ยก็หายไปหลายตอนแล้วนะทั้งๆที่เป็นตัวละครที่ตอนเปิดตัวมาเนี่ยว้าวมากๆเลยนะครับเพราะว่าต่างคนเนี่ยก็ต่างอยากรู้นะครับว่าเขาเนี่ยเป็นใครมาจากไหนนะครับผมพอรู้แล้วเนี่ยก็หายลับไปกับตาเลยนะครับผมตรงนี้เนี่ยเดี๋ยวต้องรอดูกันนะครับว่าอาจารย์เนี่ยเขาจะใส่มาในตอนหน้าหรือเปล่าหรือว่าตอนถัดไปหรือเปล่านะครับผมแต่แน่นอนนะครับว่ายังไงต้องมาอย่างแน่นอนนะครับผมและเดี๋ยวต้องมีคำถามเนี่ยถามผมเข้ามาอย่างแน่นอนว่าในระหว่างที่เขาหายเนี่ยเขาไปอยู่ที่ไหนนะครับผมผมเนี่ยเคยทำคลิปไปแล้วนะครับว่าคนที่สร้างคาชินโคจิเนี่ยก็คือโอโรจิมารุแต่ในคลิปนั้นนะครับผมก็พูดถึงอามาโดะด้วยนะครับผมแล้วก็พูดถึงคาตาซึเคะด้วยนะครับผมไม่ใช่แค่โอโรจิมารุแค่คนเดียวเท่านั้นนะครับผมก็ลองไปหาดูกันได้นะครับผมเดี๋ยวผมเนี่ยจะขึ้นภาพให้ดูนะครับแต่ณปัจจุบันนี้นะครับผมก็ต้องตัดอามาโดะแล้วก็คาตาซึเคะออกไปแล้วนะครับเพราะว่าหลังจากที่คาชินโคจิเนี่ยหนีไปจากการต่อสู้กับอินชิกินะครับผมตัวของเขาก็หายไปเลยแต่บทของคาตาซึเคะแล้วก็อามาโดะเนี่ยก็ยังมีอยู่เรื่อยมานะครับเพราะว่าเขารวมอยู่ในที่เดียวกันนั่นก็คือห้องที่ดูแลคาวากินั่นเองมันก็เลยอาจจะสันนิษฐานได้นะครับว่าตัวของคาชินโคจิเนี่ยหนีไปอยู่กับโอโรจิมารุหรือว่าไปให้โอโรจิมารุรักษาเหมือนในตอนมิซึกิที่หลังจากสู้กับเดป้าเสร็จแล้วเนี่ยเขาบาดเจ็บหนักนะครับหมอก็รักษาเขาไม่ได้ต้องไปให้โอโรเนี่ยช่วยรักษาให้อย่างเดียวนะครับผมผมเลยมองว่า จุดตรงนี้เนี่ยน่าจะเป็นจุดที่มีเปอร์เซ็นต์สูงที่สุดนะครับว่าโอโรจิมารุเนี่ยแหละที่เป็นคนสร้างคาชินโคจิแล้วก็ตอนนี้เนี่ยคาชินโคจิก็กำลังอยู่กับเขาอยู่นะครับซึ่งเดี๋ยวต้องขอย้ำไว้ก่อนนะครับว่านี่เนี่ยเป็นความคิดส่วนตัวเท่านั้นนะครับผมเพราะว่าอะไรเพราะว่ากันหน้าแตกนะครับเดี๋ยวเรื่องจริงปรากฏออกมาไม่ใช่อย่างที่ผมบอกเนี่ยหน้าร้าวเป็นกระจกแน่นอนนะครับผมเลยต้องป้องกันไว้ก่อนว่าเป็นความคิดส่วนตัวนะครับผมซึ่งเพื่อนๆเนี่ยก็สามารถคอมเมนต์ความคิดเห็นตัวเองเข้ามาได้นะครับและผมเนี่ยจะไปอ่านอย่างแน่นอนนะครับผมก็สำหรับคลิปในวันนี้เนี่ยก็จะมีประมาณเท่านี้นะครับถ้าใครชอบอย่าลืมกดไลค์ Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมนั้นทำคลิปต่อไปด้วยนะครับผมและถ้าผมเนี่ยทำอะไรผิดพลาดหรือทำให้พี่ๆเพื่อนๆน้องๆไม่พอใจเนี่ยก็ต้องขอโทษไว้ณที่นี้ด้วยนะครับสามารถคอมเมนต์ติเตือนมาได้ผ่านใต้คลิปวิดีโอนี้ได้เลยนะครับและผมจะไปอ่านอย่างแน่นอนสำหรับวันนี้เนี่ยต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่ใน part หน้าในวันพรุ่งนี้สำหรับวันนี้สวัสดีครับ